สวัสดีค่ะ ปลาทูจากเพจเตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาตินะคะ วันนี้ขอนำเสนอตอนที่ 193 ค่ะ ปลูกถ่ายไตสามีภรรยา กรณีคุณพีชและสามี คุณพีชคือคนรับไต คนไข้ ภรรยา จดทะเบียนสมรส ไม่มีบุตร เลือดกรุ๊ปโอ ฟอกเลือดมาแล้ว 2 ปีครึ่งค่ะ คุณนาฏคือสามี คือคนให้ไต เลือดกรุ๊ปโอ ปลาทูผู้ถ่ายทอดเรื่องราว แอดมินเพจเตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาติ ใช้สิทธิข้าราชการเบิกตรง ปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ผัวที่ดีคือคนนี้ค่ะ ส่วนจะดียังไงเรามารับฟังเรื่องราวกันนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ความรัก สลับกับความป่วย ต่อเนื่องด้วยความรัก คุณพีชและคุณนาฏคือคู่รักวัยรุ่น ตั้งแต่อายุ 17 ปีเลยค่ะ ผ่านสถานะตั้งแต่คนรักกุ๊กกิ๊ก คู่รัก แฟน สามีภรรยา จนปัจจุบันสถานะคือคู่ชีวิตที่มีไตคนละข้างค่ะ คุณพีชเริ่มเล่าเรื่องว่า ตอนนั้นอายุ 24 ปี เรียนจบ ทำงาน เป็นช่วงไฟแรงค่ะ ช่วงชีวิตโชติช่วงรุ่งโรจน์มากๆเลย แต่สังเกตตัวเองว่ามักจะปวดหัว ปวดที่เบ้าตา ร้าวมาที่ท้ายทอย หลายครั้งก็จะบรรเทาด้วยยาแก้ปวดบ้าง นวดบ้าง ประคบเย็นบ้าง เพราะคาดเดาว่าอาจจะมาจากอากาศที่ร้อน หรือว่ากังวลจากเรื่องงานค่ะ เอาจริงๆเป็นบ่อยนะคะ บ่อยจนคิดว่าอาการปวดหัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติของตัวเอง เวลาผ่านไป ปี 2562 อายุ 29 ปีค่ะ อาการปวดหัวเริ่มทวีขึ้น และมีอาการเพิ่มขึ้น คือหลอดเลือดที่คอเต้นแรง แรงจนได้ยินเสียงตุ๊บๆ และการมองเห็นก็เริ่มที่จะเลือนลาง แต่ลูกตาภายนอกนี่จะดูปกติดีนะคะ คุณพีชเริ่มสงสัยและรู้สึกกลัว กลัวว่าตัวเองจะตาบอด จึงตัดสินใจไปโรงพยาบาล ผลตรวจพบว่าความดันสูง สูง 200 กว่าๆเลยนะคะ เส้นเลือดฝอยในจอประสาทตาแตกระดับรุนแรงสูงสุด ค่า EGFR 33% คุณหมอสรุปคร่าวๆว่าเป็นความดันสูงมาระยะเวลานาน ส่งผลทำร้ายไต แต่สาเหตุลึกๆว่าอะไรที่ทำให้ความดันสูงในช่วงที่อายุยังน้อยนั้น ก็ยังไม่เจอสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ในตอนนั้นคุณพีชได้รับการรักษาโดยการกินยาและควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด เวลาผ่านไป 3 ปี คุณพีชเล่าว่ามี2เหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงเวลานี้ค่ะ อย่างแรกร่างกายไม่ไหวแล้วค่ะ ตั้งแต่ eGFR 33% ลงมาเรื่อยๆ จนเหลือ 20% จากนั้นก็วูบลงมาที่ไตวายเลยค่ะ จนจะต้องเจาะคอฟอกเลือด อย่างที่2ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกับแฟน ซึ่งเป็นสามีในปัจจุบันนี้ค่ะ ช่วงฟอกเลือด คุณพีชเล่าว่า มักจะมีความดันสูงระหว่างฟอกหลายครั้งค่ะ บางครั้งต้องกินยาขณะฟอกเลือดเลยนะคะ ยาที่ว่าคือยาลดความดันค่ะ แต่ไม่เคยนะคะที่จะความดันตกเหมือนเพื่อนป่วยท่านอื่น อาการแทรกซ้อนอย่างอื่นก็มีติดเชื้อในกระแสเลือดบ้างค่ะ อาการก็จะหนาวสั่น เป็นไข้ แล้วก็ต้องแอดมิทที่โรงพยาบาล สามีนี่นะคะ จะเอาผ้าห่มมาห่อตัว แล้วก็จะกอดไว้ค่ะ พยาบาลแถวนั้นนะคะ ก็มองๆกันอย่างสงสัยเลยค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ป่วยหนักค่ะ ความรู้สึกก็สับสนไปหมด ทั้งอยากจะบอกเลิกสามี ทั้งรู้สึกแย่กับสุขภาพตัวเอง ทั้งรู้สึกล้มเหลวในชีวิต แต่สุดท้ายก็ขาดสามีไม่ได้ค่ะ สามีเป็นทุกอย่าง เป็นคนดูแลอาหาร เป็นคนพามาหาหมอ แค่บอกว่าอาการไม่ดี รู้สึกไม่ดี ก็มาหาทันทีค่ะ การฟอกเลือดดำเนินไปควบคู่กับการเตรียมตัวปลูกถ่ายไต คุณพีชเล่าว่า ที่มาของการเข้าโครงการปลูกถ่ายไต มาจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ร่างกายจะกลับมาใกล้เคียงปกติได้อย่างไร จึงได้ศึกษาข้อมูลทุกช่องทางอย่างละเอียด สอบถามผู้ป่วยโรคไต สอบถามผู้ป่วยปลูกถ่ายไต และปรึกษาคุณหมอ สามีเป็นผู้ที่เสนอตัวให้ไตเลยค่ะ ยกมือเลยค่ะ ทั้งๆที่สามีเนี่ยนะคะ เป็นคนที่กลัวเข็มมาก กลัวเจ็บ กลัวการเจาะเลือด กลัวทุกสิ่งอย่างที่ทำในโรงพยาบาลค่ะ เวลาผ่านไปจนถึงเดือนมีนาคม 2567 ผ่านการตรวจทุกอย่างอย่างละเอียด ทำตามคิว ทำตามนัด แต่คิวยาวเหลือเกินค่ะ การรอครั้งนี้ยาวนานถึง 1 ปีกับ 2 เดือน และมีการตรวจซ้ำบางรายการเพื่อให้ผลเป็นปัจจุบัน วันที่ 14 เดือนพฤษภาคม ปี 2568 คือกำหนดการผ่าตัดปลูกถ่ายไตใหม่ของคุณพีชและคุณนาฏ คุณพีชเล่าว่า เวลาตอนเช้าประมาณ 8:30 น.พยาบาลเข็นเตียงมาข้างๆกันค่ะ ตรงที่รอผ่าตัด คุณพีชก็เอื้อมมือไปจับสามี แล้วก็บอกว่า สู้ๆนะ รู้ไหมคะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ให้ไตนะคะ ที่จะให้กำลังใจคนไข้ แต่ครั้งนี้กลับตาลปัตรค่ะ เป็นคนไข้ให้กำลังใจผู้ให้ไตค่ะ คุณพีทบอกว่าเพราะรู้ค่ะว่าสามีกลัว แค่เจาะเลือด นางยังบอกว่าเจ็บเลยค่ะ การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี ไตทำงานทันที คุณพีชปัสสาวะทันทีปริมาณ 2 ลิตร ค่าไตครีเอตินีนลงตามลำดับจาก 1.5 เป็น 1.2 และก็เป็น 1 คุณพีชเล่าว่าวันแรกปวดแผลมากค่ะ วันที่ 2 ความปวดลดลง ลุกเดินไปมาได้ แต่ความดันยังสูง คำว่าสูงนี่คือ 160 ถึง 200 เลยนะคะ และยังมีการตรวจหาสาเหตุความดันสูงอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างไรก็ถือว่าการพักฟื้นในโรงพยาบาลราบรื่นดีค่ะ คุณแม่ น้องสาว เพื่อน และเพื่อนร่วมงานมาให้กำลังใจที่ข้างเตียงกันเพียบเลยค่ะ ส่วนสามีบอกเจ็บแผลเกินคาด เอาจริงๆมันก็ต้องเจ็บสิคะ เพราะขนาดเจาะเลือดกะคุณพี่ยังเจ็บเลย นี่เป็นแผลผ่าตัดยาวเลยนะคะ 10 กว่าเซนเลยนะคะ คุณนาฏบอกว่าคุณหมอเนี่ยให้ถือยาแก้ปวดแบบกดไว้ในมือตลอดเวลาเลยนะคะ บอกว่าปวดเมื่อไหร่ก็ให้กด สามีกดอยู่แบบนั้นนะคะ 2 วันค่ะ ปัจจุบันทั้งคู่อยู่ในช่วงพักฟื้นนะคะ ไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ แต่คุณพีชยังคงควบคุมความดันอย่างต่อเนื่อง คุณพีชส่งท้ายว่าอยากให้ผู้ป่วยไตวายทุกคนเข้าโครงการปลูกถ่ายไตไว้นะคะ หากไม่สะดวกไตญาติก็เป็นไตบริจาค เพราะอย่างไรชีวิตก็ต้องมีความหวังค่ะ ชีวิตใหม่กำลังรอเราอยู่นะคะ ส่วนคุณนาฏผู้ให้ไตส่งท้ายว่า เราตั้งใจเป็นผู้ให้ไตมันไม่น่ากลัวครับ ความเจ็บนั้นมันมีอยู่แล้ว แต่ต้องทำให้สำเร็จ คนเราเกิดมามาแต่ตัว อย่าไปยึดติด ถ้าทำแล้วตัวเองสบายใจและภรรยามีความสุข ผมก็มีความสุข การได้ช่วยให้คนอื่นกลับมามีชีวิตใหม่ นั่นคือดีที่สุดครับ การให้ไตไม่ใช่การบังคับ แต่ด้วยความสมัครใจ เหนือทุกสิ่งทุกอย่างคือคำว่าครอบครัว จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนที่ 193 ปลูกถ่ายไตสามีภรรยากรณีคุณพีชและสามี ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ